สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์สาวๆของเราก็เอาชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตอย่างที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งสถิติบุ๋มบิ๋มทำ top score ไป สิบสี่ แต้ม โอ้โห วันนี้แมตช์นี้ชัชชุอรครบเครื่องจริงๆครับ ทำแต้มสูงสุด บล็อกก็บล็อกได้รัวๆนะครับวันนี้บล็อกไปถึง ห้า แต้มเลย แล้วเราก็ได้เห็นไหลหลังหนักๆปังๆของบุ๋มบิ๋มนะครับ ที่สมบูรณ์แบบมากๆ คุณภาพจริงๆครับ รวมไปถึงการขุดบอลก็ทำได้ดีมาก และอีกหนึ่งอย่างของเธอนะครับ ที่เธอต้องเจอทุกแมตช์เลย ก็คือต้องรับบอลแรกเพราะโดนเสิร์ฟจี้นะครับ เพราะคู่แข่งหวังที่จะตัดกำลังการรุกนะครับ แต่ระดับบุ๋มบิ๋มรับเองสวยๆ แล้วก็ขึ้นตบทำคะแนนเองแบบไม่มีหวั่นเลยครับ ในขณะที่เพียวทำไป สิบสาม บีม สิบเอ็ด เดีย หก ผู้ ห้า และเตย ห้า ครับ เก่งกันทุกคนเลยครับสาวไทย